นะครับผม หลังจากที่เราฉีดฮอร์โมนไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ่านไป 5 วันแล้วเนี่ย ต้นแตงเราจะโตไหมนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวฉีดฮอร์โมนก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ผมวันนี้ก็มาพบกับคนทำสวนผักเหมือนเดิมเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาฉีดฮอร์โมนแตงนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 8 กุมภาแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมาฉีดฮอร์โมนแตงนะครับหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปเมื่อ 5-6 วันที่แล้วนะครับผมก็จะฉีดฮอร์โมนเลยนะครับหลังจากที่ผ่านมา 5 วันนะครับผม ก็จะฉีดฮอร์โมนเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ต้นแตงตอนที่เราใส่ปุ๋ยไปเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ จากต้นแตงต้นเล็กๆนะครับต้นกล้าประมาณอายุประมาณ 11 วันนะครับผมที่เราใส่ไปที่ว่า เจาะหลุมแล้วก็ใส่ไปนะครับผม ไปครับ
นี่ครับ ตอนนี้ก็
ต้นโตแล้วนะครับ แค่อาทิตย์เดียวเองนะครับ1 อาทิตย์นะครับ จากต้นเล็กๆนิดเดียวนะครับต้นที่แบบ มีใบเล็กๆนิดเดียวนะครับที่เราใส่ปุ๋ยไปเนาะ ที่อยู่ใน EP ที่แล้วนะครับEP ที่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ตรง playlist ด้านนี้หรือว่าด้านนี้นะครับผม เนี่ยครับด้านซ้ายมือด้านล่างที่ว่ามันจะเขียนว่า playlist นะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่แล้วก็ กดเข้าไปดูได้นะครับผมนี่ครับที่มันจะเขียนว่า playlist อยู่ด้านนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาฉีดฮอร์โมนกันเลยครับผมจะเร่งให้น้องแบบโตไวมากๆนะครับผม ที่ผมจะฉีดฮอร์โมนนี่นะครับแบบตอนนี้นะครับดูไว้นะครับต้นขนาดนี้นะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาฉีดฮอร์โมน
นะครับผม แต่อีก5 วันนะครับผมต่อจาก EP นี้เนี่ยต้นมันจะใหญ่ขนาดไหน เราก็มารับชมกันได้เลยครับว่าต้นจะใหญ่ขนาดไหนเนาะผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆผมรู้ว่าฮอร์โมนถ้าเราฉีดฮอร์โมนปุ๊บของผมนะครับ มันจะแบบ โตไวมากๆเลยนะครับผมแบบโตไวเลยนะครับ จะเห็นผลงานเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาฉีดฮอร์โมนกันครับ
เดี๋ยวเรา
จะฉีดฮอร์โมนนะครับผม หลังจากที่เราฉีดฮอร์โมนไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ่านไป 5 วันแล้วเนี่ย ต้นแตงเราจะโตไหมนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวฉีดฮอร์โมนก่อนนะครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ต้นแตงของเราเนี่ยจะโตไวขนาดไหนนะครับผม นี่ครับต้นแตงของเราที่เราให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าต้นแตงผมจะโตไวขนาดไหนนะครับผม อีก 5 วันครับผมเจอกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นแตงของเราโตไวขนาดไหนนะครับผม เจอกัน EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้เนี่ยผมก็ขอตัวไปฉีดฮอร์โมนให้เสร็จกันเนาะ แล้วเจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมคนทำสวนผักนะครับ เจอกันครับผม